นุ่นสุทธิภา น้ำตาคลอกลางวงสื่อตกเป็นจำเลยโดนโยงทำ ก้อยนิกกี้ เลิก เรียกได้ว่าปิดฉากคู่รักของวงการบันเทิงอีกคู่ สำหรับคู่รักอารมณ์ดีอย่าง นิกกี้ณฉัตร และ ก้อยอรัชพร ที่ได้ประกาศยุติความสัมพันธ์หลังเดินทางร่วมกันมากว่าสามปี ในขณะที่ชาวเน็ตต่างก็โยงไปที่ นุ่นสุทธิภา เต็มๆ ว่าเป็นสาเหตุเลิกราในครั้งนี้หรือไม่ และในเวลาต่อมา ก้อยอรัชพร นั้นก็ได้โพสต์ข้อความแรกหลังเลิก นิกกี้ณฉัตร โดยเธอนั้นก็ได้อวยพรวันเกิดโดยระบุข้อความว่า Happy Birthday ขอให้มีความสุขมีสติ ทั้งกายและใจแข็งแรงค่ะ ขณะที่ทางด้าน นิกกี้ณฉัตร ก็ได้ปล่อยเพลงอรัชพร ในวันเกิดด้วยความหมายสุดลึกซึ้ง และล่าสุด นุ่นสุทธิภา นั้นก็น้ำตาคลอกลางวงสื่อหลังเธอนั้นตกเป็นจำเลยโดนโยงสาเหตุเลิก ก้อยนิกกี้ โดยเธอนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกล่าวว่า ตอนแรกงงที่ทัวร์มาลงไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ แต่ก็ปล่อยผ่านห้ามใครไม่ได้ตัวเราเป็นยังไงเรารู้ดี ที่ตัดสินใจออกมาพูดเพราะแคร์ครอบครัว กับพี่นิกกี้เรารู้จักนาน เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว ช่วยผลักดันกันไม่เกินพี่น้องกับพี่ก้อยเคยเจอตอนถ่ายรายการแค่นั้นไม่สนิท นิกกี้มีมาขอโทษเราส่วนตัวส่วนคนคุยของเราเขาเข้าใจทุกอย่างว่ามันเป็นการทำงาน ครอบครัวให้กำลังใจและไม่จี้เพราะรู้ว่าเรามีปมโดนบูลลี่ตั้งเด็ก น้ำตาคลอ ส่วนรูปให้อาหารหมาเพราะเราไปทำบุญแถวนั้นอยู่แล้ว เหมือนเป็นจังหวะนรก ลั่นไม่เคยโกรธใครยกโทษอโหสิกรรมให้คนที่มาเมน อย่างที่ครอบครัวมาถามเราเขาว่ายังไงบ้าง ครอบครัวส่วนใหญ่เขาก็จะให้กำลังใจ แล้วก็ไม่มาถามจี้เรา เพราะเขารู้ว่าเหมือนเรามีปมในเรื่องที่เราเคย โดนบูลลี่ตอนเด็กๆเรื่องเสียง ความรู้สึกตอนที่คนถาโถมเลยรู้รึกเหมือนเราโดนรุม เหมือนความรู้สึกนั้นมันย้อนกลับมา มันเป็นความรู้สึกเดิมแบบนี้อีกแล้วเหรอ เราต้องเจอแบบนี้อีกแล้วเหรอ น้ำตาคลอ